สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณนะคะทำให้ผู้บังคับบัญชาเขารู้สึกยังไงในตัวคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับการอ่านไพ่กันเลย ถ้าคุณชื่นชอบกล่องไพ่กล่องนี้อาจมีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ด้วยก็ได้นะ ขอถามไพ่เลยนะว่า คุณทำให้ผู้บังคับบัญชารู้สึกยังไงในตัวคุณ เดท คุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกนิ่งๆเงียบๆรู้สึกต้องใช้จิตวิทยา ต้องกลับไป ใช้ความคิด ใช้ความนิ่ง มองคุณแบบห่างๆ นิ่งๆเงียบๆ ต้องใช้จิตวิญญาณคุยกันแล้วล่ะเราอะ ต้องเดาทางเขาเองแล้วนะ คุณไปทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะ มันต้องค่อยๆเรียนรู้จากคุณ แต่เขาไม่ไม่ปล่อยคุณไปไหนนะอืม เขาแค่ ไม่ค่อยเข้าใกล้คุณเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าอีกในกรณีหนึ่งเลยนะ แบบเคสที่สองแล้วกัน ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่อนประสบการณ์อย่างที่คนอื่นมอง คุณมีความน่ากลัวอยู่ในตัว เขารู้สึกมีม้าขาวด้วยนะ คือเขารู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยมี มีพลังเด็ดขาดอะไรอยู่ในตัว คุณอาจจะอายุน้อยอยู่หรือคุณอาจจะถูกคนอื่นมองว่าไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่า คุณทำให้ผู้บังคับบัญชา เขามีความรู้สึกเกรงกลัวในตัวคุณอยู่นั่นก็แสดงว่าคุณไม่ธรรมดาแน่ๆมี The Death ออกมาซึ่งทำให้เขารู้สึก ห่างได้ห่างอ่ะ แล้วก็คิดร้ายกับคุณเนี่ยเขาก็ไม่ควรคิดนะเขาเหมือนจะบอกตัวเองว่า อย่าคิด อย่าคิดร้ายกับคุณเป็นอันขาด อืม เขาดูเหมือนคุณเป็นคนที่มีของอยู่ในตัว ขอ ขอ ขอไพ่ขยายหน่อย ของที่เขาคิดเนี่ยเป็นในลักษณะดีไหม อ่า ดีนะ เหมือนคุณ คุณมีของเก่าหกถ้วยออกมา เหมือนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เหมือนคุณ คุณมีความดุ มีความ มีผู้พิทักษ์รักษา คุณคือลูกรักจักรวาล ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือถ้าคุณเป็นอย่างนักปฏิบัติอะเนาะ มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล เหมือนคุณปฏิบัติถึง แล้วเขาเนี่ยต้องไม่ประมาทในตัวคุณ คือพยายามไม่คิดร้ายกับคุณ อ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนนักบวชในคราบฆราวาสอะ แต่ใดๆเลยคือเขามองว่าคุณมีของดีนะ ไม่ใช่แบบคุณไสยไสยศาสตร์ อะไรที่มันจะมา ทำให้องค์กรหรือเพื่อนร่วมงานแบบเรือหายไม่ใช่นะ อืม อืม คุณทำให้เขามีพลังงานแบบ เยียวยา เหมือนคุณรักษาบาดแผลทางอารมณ์ของ ตัวของเขาได้ มันมาในลักษณะพลังงานลึกลับของตัวคุณเอง เออ ไม่ใช่ว่าไปรักษาอาการบาดเจ็บทางอารมณ์หรือความเจ็บป่วยอะไรของเขานะ แต่ไอมีความรู้สึกว่า คุณดูน่ากลัว ดังนั้นไออุปสรรคหรือปัญหาที่แบบน่ากลัวมากๆเนี่ย มันสู้คุณไม่ได้อะดังนั้นถ้าเขามีคุณอยู่ อยู่ตรงนี้อะคือเขาไม่กลัวอะไรเลย พลังงาน Temperance พลังงาน Heal มันทำให้เขารู้สึกเบาใจ มันทำให้เขารู้สึกโล่งว่า คุณมีผู้ใหญ่ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมี ของดีอยู่ในตัว มันก็ทำให้ อุปสรรคหลากหลายที่เข้ามาในในองค์กรนั้นอะ มันจะคลี่คลายไปได้ เหมือนคุณเข้ามาช่วยเหลือเขาต่างหาก เหมือนคุณเข้ามา ช่วยใน องค์กรนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งในบุคลากรที่ ที่มาช่วย support เขาที่มาช่วยทุกอย่างให้มันราบรื่นด้วยนะคะ คือไม่ใช่ว่าคุณคือตัวตัว top ตัวเดียวคนเดียวไม่ใช่นะ เหมือนคนอื่นก็อาจจะมีบุคลิกหรือลักษณะคล้ายๆกับคุณเนี่ยแหละ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะว่าคุณแบบ อืม คุณไปทำให้เขามีความรู้สึก ผ่อนคลายได้อะไม่เครียดไม่ตึงเครียดจนเกินไป บางทีความเป็น ผู้บังคับบัญชาบัญชาไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความกลัวเลยนะ เขาต้องการผู้คนที่รายล้อมหรือพนักงานที่เข้ามา ทำงานกับเขาเนี่ยคือมาลดความเครียดของเขามาช่วย ที่ทำให้งานหนักกลายเป็นงานเบาได้นะมาเป็นมือเป็นสมองเป็นอะไรร่วมกับเขาอ่ะคุณคือ หนึ่งในนั้น คุณคือคนที่มาทำให้เขาสบายกายสบายใจสบายอกสบายใจ คุณมี strength อะ แสดงว่าผู้บังคับบัญชา เข้าใจคุณในลักษณะจิตวิญญาณ สิงโตกับเด็กผู้หญิง คนละสปีชีส์กันเลยนะ แต่ไปด้วยกันได้ แล้วคุณเห็นอะไรลิบลับไหมเหมือนคลื่นพลังงานนะที่โคกันที่สื่อสารกันได้รู้เรื่อง ฉันสัมผัสพลังเธอได้ เธอสัมผัสพลังฉันได้ เราไปในเส้นทางเดียวกัน เรามองเป้าหมายเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ใกล้ๆกันก็ได้เนี่ย แต่รู้ว่า คือเข้าใจกันละ อ่านโจทย์ตีโจทย์ออกให้คำตอบในลักษณะเหมือนกันเลยนะ อาจจะส่งกระดาษคำตอบคนละทีนะ เข้าใจกลยุทธ์ คุณทำให้ผู้บังคับบัญชา รู้สึกว่าการที่คุณแอบทำอะไรลับๆน่ะ มันไม่ใช่เรื่องร้าย การที่คุณแอบช่วยเหลือ บางทีแอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยที่อาจจะไม่ได้บอกเขาว่าเฮ้ยเธอทำอันนี้ผิดนะ เธอต้องแก้ไขนู่นนี่นั่นนะ บางทีมันอาจจะเสียเวลา คุณก็ถ้ามันเล็กๆ แล้วมันทำให้เอองานมันผ่านไปแบบรวดเร็วได้อะไรเงี้ย ก็ช่วยติดกระดุมให้มันถูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณเป็นคนที่แอบช่วยคนแบบลับๆด้วยอะนะ แอบแก้ผิดให้เป็นถูกแบบลับๆ แต่ต้องไม่ใช่แบบสิ่งใหญ่ๆนะ จัสติกออกมาขยายเจ็ดดาบ เหมือนแอบช่วยคนแบบลับๆ คืออะไรที่มันไม่เหลือบากกว่าแรงอะ่ะ ก็ก็ก็เหมือนแบบ บางทีไอ เอ่อมองไปในลักษณะถ้ามันไม่ได้แบบทำให้เสียหายต่อองค์กรอะ อ่ะช่วยได้ก็ช่วย ทำได้ก็ทำ เหมือนบางคนอาจจะลืมลืมติดป้ายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เอาติดให้ได้ก็ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วคุณทำให้ผู้บังคับบัญชารู้สึกว่าใช่อ่ะ Justice Strength Temperance ออกมา The Death แม้ว่าจะไม่ได้ใกล้ชิดกันนะ แม้ว่าจะสื่อสารกันทาง เซนส์สัมผัสทางพลังงาน มันมีนะคุณพลังงานที่ผู้บังคับบัญชากับเอ่อ พนักงานที่แบบ อ๋อผมเข้าใจท่านละ ท่านหมายความว่ายังไง บางทีถ้าเป็นอะไรที่ ที่ที่มันเป็นคำสั่งที่มันหนักๆ ที่เขาไม่อยากจะสั่งออกจากปากอะ่ะ เขาเพียงแค่ มีภาษากายอะไรบางอย่าง ผู้ใต้บังคับบัญชารู้เลยว่าหมายถึงตรงสิ่งนี้แน่ๆ อย่างเงี้ยมีนะ อืม ภารกิจใหญ่เขาไม่ใช้คำพูดกันเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่ภารกิจใหญ่บางภารกิจบางคนนะ บางบางหัวหน้าบางผู้บังคับบัญชาต้องใช้คำพูดต้องมีลายลักษณ์อักษรด้วย แต่อันนี้มันมาในจั่วออกมาแล้วมันเป็นเดสก่อนไง อืม แต่เขารู้สึกว่า เอ่อ แม้ว่าไอสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าคุณทำแบบลับๆหรือเหมือนมีลับลมคมในอ่ะเขารู้สึกไว้ใจได้เขารู้สึกว่า คุณต้องการที่ทำให้มันถูกแหละคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบคอร์รัปชันน่าจะแอบแก้ไขสิ่งที่เป็นคอร์รัปชันให้เป็นสิ่งที่ถูกก็ยังได้เลยอ่ะ อืม อ่ะ Lover อ่ะคุณคือถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอ่ะ มัน มันต้องออกมาในแบบลักษณะไพ่ลายสิแต่ทีเนี้ยพอขยายออกมาแล้วมันถึงเป็นไพ่ที่แบบไพ่ใหญ่แล้วมันไพ่แรงด้วยอย่างเจ็ดดาบนะมันเป็นมันควรจะเป็นอะไรที่มัน ลับลมคมในคอร์รัปชันไม่ซื่อแต่ว่าพอเราขยายออกมาได้ justice นั่นแสดงว่าคุณน่ะเปลี่ยนดำให้เป็นขาวเห็นไหมคุณเปลี่ยนดำให้เป็นขาวอยู่แบบบางทีคุณไม่จำเป็นต้องรายงานหัวหน้าก็ได้เพราะว่า อ่ะคนที่ทำนั้นก็อาจจะเขาอาจจะลืมนะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจคุณอาจจะมองลึกแล้วว่าคนคนนี้ไม่ได้มีประวัติ ที่จะมีความเทาในตัว ทำได้ก็ทำหรือไม่ก็เอาไปบอกเขาทีหลังนะคะหรือจะเป็นคนที่บางทีคนทำความผิดเนี่ยคุณไม่ได้แบบพูดเสียงดังแบบเหมือนจะกลายเป็นประจานแต่คุณก็พยายามเลี่ยงแล้วก็กระซิบบอกเขาว่าช่วยแก้ตรงนี้ให้หน่อยนะเจอแบบอาจจะขาดศูนย์ไปหนึ่งตัวอะไรเงี้ยจากแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยขาดไหมหรือมันคุณเติมเธอเติมศูนย์เกินมาหนึ่งตัวนะ จริงๆแล้วต้องเป็นแสนนะแต่เติมมาหนึ่งตัวแล้วมันเป็นล้านเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออไปแก้เนี่ยถูกจุดแต่ว่าอาจจะบอกแบบเงียบๆบอกแบบลับๆไม่ทำให้ใครขายหน้าไม่ทำให้คนที่แบบ คือบางทีไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันยอมกันไม่ได้อย่างเงี้ยคุณก็รักษาเกียรติอ่ะไม่ทำให้ใครเสียเกียรติอ่ะพอเปลี่ยนเป็นขายหน้าเป็นเสียเกียรติละกัน ทีเนี้ยเนี่ยคุณทำให้เขารู้สึก ผู้บังคับบัญชารู้สึกถูกใจในตัวคุณนะ Lover ขึ้นมาเนี่ย Lover ไม่จำเป็นต้องเป็นพลังงานที่ตกหลุมรักแต่อย่างอย่างใดเพราะว่าพลังงานของคุณไม่ได้เข้าใกล้เขาอยู่แล้ว The Death เนี่ย มันเลยเป็นพลังงานที่รู้สึกแบบ มันเป็นการ communicate แบบมันเข้าใจกันมันไปด้วยกันได้มันรู้ใจกันอะอย่างเงี้ยอืมชื่นชื่นชมประทับใจในพลังงานนี้เขารู้สึกประทับใจพลังงานที่แบบเฮ้ยเรามันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เข้าใจกันโดยที่แบบไม่ต้องสื่อสารในคำพูดอะไรก็ได้บางทีการที่เข้า เข้าถึงพนักงานแบบเหมือนคุกคีกันเกินไปมันจะทำให้คุณเดือดร้อนก็ได้ ก็เลยเป็นพลังงานที่รู้สึกดีด้วยนะรู้สึกชื่นชอบนะแต่ไม่เข้าใกล้คุณเพราะว่ากลัวว่าคุณจะโดนเขม่นกลัวคุณจะโดนเล่นงานแล้วกลัวว่าเขาจะถูกมองไปในด้านไม่ดีด้วยเขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณแล้วเขาก็ไม่ใช่ประมาณว่าสมภารกินไก่วัดเลย ก้าวไม้นะเขารู้สึกแบบ รู้สึกเหนื่อยที่คุณแบบ เออมันน่าจะมีอะไรที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆเยอะๆอยู่อ่ะอืมเก้าไม้เนี่ย รู้สึกว่าต่อให้มันเป็นภาระหน้าที่อะไรที่แบบหนักแค่ไหนคุณก็คุณก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยแทนคุณ คุณไปทำให้เขารู้สึกเหนื่อยแทนคุณ ใช่เนี่ย คุณไปทำงานคุณไปทำให้เขารู้สึกเหนื่อยแทนคุณใช่ไหมใช่แต่ก็เป็นเพราะว่าคุณมีความเก่งกาจมีไอเดียมีประสบการณ์มีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นไง มันมันกลับถูกใจเขาอ่ะมีคุณที่ทำให้ให้เขารู้สึกว่าเขาเขาเชื่อใจคุณเขาประทับใจในสิ่งที่คุณนำเสนอเขาประทับใจในคุณในสิ่งที่คุณลงมือทำน่าจะมีความชัดเจนมีความถูกต้องมีความอดทนมีความแกร่งมีความขยันแล้วมีพลังงานที่แบบทำให้เขาแบบ ไม่ไม่เครียดอ่ะไม่ต้องกลัวหัวหน้าเดี๋ยวช่วยเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีหัวหน้าจะเป็นเด็กอยู่ก็ได้นะ พอมีคุณลงมาแล้วก็สบายใจเป็นผู้บังคับบัญชาที่อาจจะมาใหม่อาจที่จะเป็นเด็กอยู่นะพอมีคนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ย คืออาจจะเหมือนหยินกับหยางอ่ะเจ้าจะเก่งด้านนี้เธอมาเก่งด้านนี้แล้วมันเข้ากันด้านไปด้วยกันได้ อืม ใต้สำรับของใต้สำรับคือ The Empress <laughs> ไพ่สำรับนี้นะเหมือนจิตวิญญาณเขาแรงกล้าดีนะ คุณถ้าคุณดูทุกคลิปคุณจะรู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ <laughs> นะ แรงกล้าทุกกล่องนั่นแหละค่ะแต่ไพ่สำนี้สำหรับนี้จะหลอกไอ้บ่อยมากเลย <laughs> หลอกบ่อยกว่าสำหรับอื่นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าไอเอาเขาออกมาบ่อยก็ได้นะ จิตวิญญาณของแต่ละไพ่มีความลึกลับไม่เหมือนกันแต่เขาก็แรงในลักษณะของเขาเป็นสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยบางทีก็หลอกผู้อ่านเก่งเหมือนกันนะไม่ใช่หลอกแบบหลอกลวงนะเหมือนกับ เออให้รู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเลยอะมีชีวิตอะเออการให้เรารู้ว่าเขาเขามีชีวิตนะอะไรเงี้ยใช้วิจารณญาณนะทุกคน คือนี่คือสิ่งที่คุณไปทำให้ผู้บังคับบัญชารู้สึกในตัวคุณนะ The Empress The Empress เลยแหละนะคะก็รักษาพลังงานนี้ไว้แล้วก็ คุณเดินเส้นทางนี้ด้วยการปฏิบัติก็ปฏิบัติต่อไปนะคะ พลังงานยิ่งใหญ่ดี ดูมีพลังมีความขลังมีบารมีมีความองอาจอยู่ในตัวมีความเมตตา แฝงด้วยความแกร่งสง่างาม เย็นกายเย็นใจ เขาไม่ได้เห็นพลังร้ายในตัวคุณเลย มีแต่พลังงานที่มีอะไรที่แบบคุ้มครอง บางทีเขาอาจจะนึกขึ้นมาได้ก็ได้นะอ๋อเพราะคุณเป็นแบบนี้นี่เอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุ้มครองคุณคุณถึงเป็นลูกรักของ พระเจ้าอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ